สวัสดีคุณดูทุกคนด้วย วันนี้อยู่กับในเกม Plant vs Zombie Fusion Mod เป็น mod ที่ผมชอบที่สุดเพราะว่าผมเห็นคนอื่นเล่นแล้วมันดูน่าเล่นผมก็เลยอยากจะมาเล่นมั่งมาโอ้แล้วดูภาษาจีนเต็มเลย อ่านข้างบนปะ กดดิ ใช่มา เฮ้ย มันดูสะอาดขึ้นนะเนี่ย โอ้เดี๋ยวมันหยิบได้สองอันเหรอ เฮ้ยเอาดี เฮ้ยไปภาษาจีนนี่อ่านไม่ออก โอเค กดแล้วก็วาง ลดเสียงลดเสียงหน่อย โอเคเก็บดวงอาทิตย์มา อันนี้คือมันจะแพงขึ้นใช่ไหมแต่ว่าหยิบได้สองอัน โอเค วางไปก่อนไอ้นี่คืออะไรอ่ะไอ้ที่มันอยู่นั่นน่ะกูเห็นไอ้สัตว์เฮ้ยมาแล้ว โอเค เดี๋ยวบุ้งเรือไปไอ้นี่มัน fusion mod ดีกว่าเดี๋ยวขอวางที่เพิ่มก่อน คือ mod เนี่ยคือมันดีก็คือแบบมันไม่ต้องเปลืองพื้นที่อ่ะแบบฟิวชั่นรวมกันได้เลย อุ้ยไอ้เหี้ยมางี้เลย เอานี่ไป นี่เป็นไง อย่างเท่ เท่ระเบิด นี่ก็รวมไปเลยเป็นไอถั่วรวมกับไอดอกทานตะวันสร้างดวงอาทิตย์แล้วก็มีไอ้นี่มาให้ด้วย แล้วมันเก็บไอ้นี่ให้เลยอ่ะมันเก็บไอ้นี่ให้อัตโนมัติเลยเหรอไอ้ดวงอาทิตย์เนี่ยเมื่อกี้ผมไม่ได้กดนะเฮ้ยดีว่ะ เชี่ยพอแบบไอ้ โอ้มันยิงออกมาไปนี่ไอ้แสง มันฟิวชั่นได้ไหม ไม่ได้วะ แม่งเอ้ย เชี่ยพอแบบไอ้ตัวยิงถั่วมันมีปีกสีเหลืองมันก็ดูแบบ มันดูน่ารักดีนะ รวมกันไปเลย คือไอ้คนสร้างคือแบบมึง genius มากอะคือแบบโอ้โหเชี่ยกูอย่างชอบเลย สนุกศาสตร์นี่ คือแบบมันจะได้แบบ เปิดแบบเห็นแบบเห็นพืชแบบตัวใหม่ตัวแบบตัวใหม่ๆอ่ะ เนี่ยนี่กูอย่างชอบเลยไอ้ที่แบบ มันแบบสร้างไอ้นี่มาแล้วแบบ มันแบบรวมพืชได้แล้วแบบมัน สร้างดวงอาทิตย์ได้แล้วมันก็แบบยิงได้อ่ะอ๋อมันก็รวมได้ คือวางตัวไหนก่อนได้แล้วมันก็จะฟิวชั่นแล้วมันก็เป็นเหมือนเดิมเลย โอเค เนี่ยนะมาคนให้ไปโหลดในมือถือก็โหลดได้แล้วให้พิมพ์ว่า Plant vs Zombie Mod นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนโหลดแอปไอเกมนี้อีกทีหนึ่ง เชี่ยแม่งสนุกจังจังวะไอ้เหี้ย กูโคตรชอบเลย นี่กูยิงเลย โอเค ทำไมมันนานจังวะ วางที่ปุ๊บแล้วก็นี่ มันใกล้ถึงเวฟแล้ว มา เตรียมพร้อมเลย มา นี่ เอาแบบแพงๆ ไปเลยนี่ มาแล้ว ภาษาจีนกว่าไม่ออก ยิง เออ ตายหมด ไป ยิงมัน ทำไมมันดูยิงช้าจังวะ ดูชั่นดิ อ๋อ อ๋อ ไอ้นี่สองตัวเป็น repeater อ๋อ โอเค กูรู้แล้ว ใช้นี่สองตัวไปเลย นี่ เรื่องตังค์ไม่มีปัญหา มีแต่เรื่อง cooldown นี่แหละ นี่ ว้า เชี่ย มึงคิดได้ไงวะ อย่างชอบเลย นี่ อ้าวเว้ย ไม่ กูวางไม่ได้ เดี๋ยวไอ้นี่มันกลายเป็นสองหัว โอ้ ได้หัวหลังมันนี่ด้วย มันยิงแล้วมันสะท้อนด้วย เฮ้ย ดีว่ะ นี่ไปเลย ตายไส้เปรต เหมือนตัวมันยิงช้า โอเค ชนะแล้ว กูชักอยากรวมเพื่อนตัวใหม่แล้วสิ เชอรี่ มันจะรวมกับอะไรได้บ้างวะ เฮ้ย ไอหัวกลวยมาวะ ไป สองตัวไปเลย ไป โอเค โอ้ 300 เลยเหรอ โอเค มารวมไอ้นี่ก่อนเลย วางไอ้นี่ก่อนนะ ไอ้เจ้า ซันฟลาเวอร์ ไอ้เจ้าดอกทานตะวัน มายัง มาแล้วแถวบนด้วย นี่ ไอเชอรี่คือมันจะรวมกับอะไรได้มั่งวะ เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ก่อน เฮ้ย รวมกับไอ้นี่ได้เหรอ เดี๋ยวค่อยรวม อุ้ย เดี๋ยว มึงชักมาเยอะเกินไปนะ ไหนกูลองรวมดิ เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย เหลือเริ่มอะไรขึ้นมา อุ้ย แรง ไอ้เชี่ย โคตรแรงเลย เกตโด เฮ้ย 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 เอาว่ะ เชี่ย มึงคิดได้ไงวะ นี่ เก็บเลย เก็บเลย สองหัวได้ไหม เฮ้ย สองหัวได้ โอ้โห ไอ้เหี้ย โคตรดี เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว กูว่ามันเริ่มไม่เอา กูว่ามึง กูว่ากูเริ่มจะตายแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ย เชอรี่ เร็วดิ เชอรี่ ไม่ กูไม่น่าเลย ไอเชอรี่ มึงเร็วๆ ไอ้เหี้ย เออ ชิดแม่เอ้ย ไอ้ดักต่อตะวันกู ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่น่าเลยสัตว์ เออ เออ โห นี่ cooldown อย่างช้าเลย ชิบหายแล้วกู ไอ้เชี่ย กดขอน ไอ้เชี่ยตัวควยมันเอาไอ้นี่อันเดียวไม่อยู่อ่ะ เออ ชิบหายเลยกู แม่มึงเอ้ย กูแถวล่างมันไม่มีอะไรด้วยนะ ไอ้เชอรี่มัน cooldown โคตรนานกูบอกเลย ไอ้เหี้ยมึงเดินก็แบบไอ้เหี้ย เออ โอเค เชี่ยเอ้ยไปแล้วไอ้สัตว์สองเครื่องกูไปแล้ว เออ โอเค ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ถึง wave แน่สัตว์ไอ้เหี้ยด่านสองไม่กลัวแพ้หรอวะ เออยิง นี่มึงอย่าบอกกูนะว่า เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเอาไอ้นี่มาเป็นเกาะไอ้สัตว์ ไม่น่าเลย ไอ้ห่ามึง ไอ้เชอรี่มันได้ตังค์โคตรยากเลยว่ะ โอเค โอเคเดี๋ยวนี้ไปด่านสุดท้ายแล้วนะถ้าว่ากูนั่นด้วยโอกาสจะปิดคลิปเลย เชี่ยมันต้องมี part 2ว่ะใครให้กูเล่น part 2มึงก็กด1มานะ โอเคเก็บ โอเค โอเคมันต้องมีการตั้งหลักฮะ นี่ repeater เฮ้ย อุ้ย เชี่ย เอาดี รอไอเชอรี่ก่อนรอไอเชอรี่ก่อน เสร็จกูละมึง แถวนี้แถวนี้เออ น่าน นี่รวมเลย ยิงยิง เหมือนถ้าเกิดลงกับเชอรี่มันจะแรงขึ้นด้วยว่ะ มา เชี่ยเชอรี่มันได้ตังค์โคตรยากเลยเชี่ย โอ้มันแต่ว่ามันก็ไม่คณางมือผมหรอก กูมาโคตรเยอะเลย wave 2ไม่ใช่นี่แค่ด่าน2นะไอ้สัตว์ เก็บเชอรี่มาหน่อย รอก่อนรอก่อน เอาแถวโอ้ยมันไม่รอดทุกแถวเลยว่ะ เออ เก็บ เก็บ เริ่มเบิ่ม ชิบหาย ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้วกู เวรกรรมแล้วไอ้สัตว์ เอ้า แล้วเริ่มใหม่ไง ด่าน 2 นะมึง หายแล้วกู อย่าบอกกูนะ แม่มึง ออกแล้ว โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาต่อ part 2 นะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย